เอาอะไร หิว หิวข้าวเหรอ ไปเดินไปเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปิดอาหารให้ กินข้าวไหม กินข้าวใช่ไหม ไปเดิน เดินเลย ไป ถ้าถ้ากินข้าวเดินนำเลย กินไหม กินข้าวหรืออะไรเนี่ย เอาแม่ฟังไม่รู้เรื่องแม่ แม่ฟังไม่รู้เรื่อง พูดอะไรอ่ะ นะออเดอร์ตื่นแล้วเห็นไหม <laughs> จุ๊บกันด้วย จุ๊บก้มหัวให้เขาจุ๊บได้เหรอเหรอ จุ๊บกันเหรอ จุ๊บกัน เออ ไปละ ไป ไปเร็ว ไปไหน ไปไหน กินข้าวไปกินข้าวเร็ว อ๋อ นี่คือที่กินข้าว ที่กินข้าวประจำของเขานะคะ เดี๋ยวเอาอาหารให้ก่อนแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง เอาอาหารให้ อันนี้คือที่ประจำนะ ที่ประจำ กินนิดเดียวเนาะ นี่ไงของหนูยังมีอยู่เลย นี่ เออ นี่คือหิวข้าว ไปบอกว่าหิวข้าว เพิ่งนอนเพิ่งตื่น
ออเดอร์กินได้ไหม
ออเดอร์กินไหมลูก กินไหม
กินขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมานี่
ขึ้นมาเร็ว
มา กินไหมเนี่ย <laughs> เพิ่งตื่น
เขียดเขียด
เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น
กินบอ กินขึ้นมา ยิงเลย
บายบาย ออดี้กินข้าวก่อนนะครับ ได้กินแล้วเงียบปากเลยเธอ <laughs> เอ้ย มันได้กินแล้วมันเงียบเลย ออดี้กิน